ปลดล็อกหน่อย โหหาไม่เจอสักที แล้วฉันทำไงเนี่ย อยู่ตั้งหลายรอบแล้ว เมื่อคืนไม่น่าดื่มเลย คนตรงหน้าดวงตาแดงก่ำกินเหล้าโชยไม้เห็นได้ชัดว่าเมื่อคืนเขาพักผ่อนไม่เพียงพอ นี่คุณยืนขวางทางอยู่ช่วยหลีกทางหน่อยได้ไหม แค่อันเดียวก็หาไม่เจอ สองอันยิ่งแล้วใหญ่ หาไงไม่เจอ แย่แล้วแย่แน่ ฉันว่าเขาเสียสติไปแล้ว ฟังอะไรก็ไม่เข้าหูเขาหรอก เอ่อ ถ้าช่วย เขาหาของที่หายไปบางทีอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ อะไรนะ พวกคุณช่วยฉันหาเหรอ ดีจัง ทีนี้ดันได้ยินเฉย รอให้พวกเรามาช่วยแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันจำได้ว่าของหายอยู่ตรงจุด เอ่อ ตรงสุดซอยถนนที่เดินมา พวกคุณช่วยหาฉันหน่อยนะ เอาล่ะ ไว้ถึงเวลาพวกคุณจะได้ลืมพวกเราก็พอ หาอะไรล่ะ อ๋อ ปลดล็อก ตอกซอกซอยในเมืองโชไกที่กัปตันสาธยายมาอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่ว่าเวลาผ่านไปตั้งหลายปีจะหาเบาะแสอะไรพบจริงเหรอ ในความทรงจำที่เป็นเหมือนพื้นผิวทะเลสีดำสนิทจู่ๆก็เกิดขึ้น เออ เกิดขึ้นแรงขึ้นนะ ในตอกซอกซอยแคบๆในตอนกลางวันชวนดูเหมือนไม่มีบรรยากาศอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ มีเพียงแต่แสงที่ตกกระทบมาเป็นเงาที่สัมผัสได้ถึงความเงียบสงบเท่านั้น ความเงียบที่อยู่รอบข้างกายทำให้ฉันนึกถึงเรื่องราวมากมายฤดูร้อนในค่ำคืนนั้น และหญิงสาวที่อ่อนแอคนนั้น เร็ว รีบไปจากที่นี่ ดูหน้าดิ ตอนแรกฉันพบแวมไพร์สาวครั้งแรกในตรอกแห่งนี้ และตอนนี้ไม่ไม่สงบเหมือนกับตอนที่เคยเจอตอนนั้นนะ ใช่แล้วล่ะ นี่เมืองโชไกมีเบาะแสเธออยู่ แต่ตัวเธออาจจะไม่อยู่ที่นี่แล้วก็ได้ ถึงเหตุผลจะคอยเตือนย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่รู้เพราะอะไรขาของฉันก็ยังคงก้าวไปข้างหน้า แต่ฉันก็ยังอยากจะไปดู ถึงความหวังจะริบหรี่แต่ฉันก็ไม่อยากจะยอมแพ้ มีกระสุนของของเล่นสีเงินตกอยู่บนพื้นในตรอกซอกซอย ดูเหมือนมันจะเลียนแบบอาวุธที่เอาไว้ต่อกรกับพวกแวมไพร์ในหนัง ของเล่นหล่นหายอาจจะหาเจอ แต่ถ้าศีลธรรมในใจหายไป ของเล่นก็คงถูกทิ้งไว้เต็มพื้น ฮึบ อุ้ยเกือบ แสงเคลื่อนไปตามเงา มีแสงแปลกๆกระพริบอยู่ตรงมุมหนึ่ง เอ๊ะนี่มัน ชิ้นส่วนกระจกสีแดง มันตกลงมาจากที่ไหนสักแห่งใช่ไหม แต่ว่าแถวนี้ไม่น่ามีบ้านไหนใช้กระจกหนาสีแดงเลย เดี๋ยวก่อน มันแค่เศษกระจกแตกเท่านั้นเอง ฉันอดไม่ได้ให้หยิบเศษกระจกนี้ขึ้นมาดู สีแดงเข้มเป็นสีเดียวกับเลือดด้วย แต่ถ้าดูดีๆมันค่อนข้างจะพิเศษ เมื่อแสงจ้าส่องผ่านกระจก เศษกระจกที่มองจากภายในจึงใสเหมือนคริสตัล เอ๊ะ กับเฮ้กัปตันเราจะไปกันต่อแล้วคุณยังไม่มาอีกเหรอ เดี๋ยวก่อนกัปตันคุณ จุดสนใจมุ่งไปที่กระจกนั่น หูของฉันได้ยินเสียงคลุมเครือและฉันก็ค่อยๆได้ยิน และได้เห็นจากอีกฉากหนึ่ง ขอบคุณที่ทำให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริง งั้นช่วยรับฟังคำขอคนเอาแต่ใจของฉันสักอย่างได้ไหม มาเต้นรำตรงนี้กันฉันสักเพลงเถอะ ฉันหวังตลอดว่าจะมีใครสักคนพูดแบบนี้กับฉัน ฉัน นี่คือความทรงจำของเธอ กัปตัน เป็นเธอจริงๆด้วย คุณลูน่าเหรอ กัปตัน เห็นอะไรมาเหรอ ถึงจะไม่ค่อยชัดเจนนัก แต่เศษกระจกนี้มีความทรงจำของเธออยู่ เศษกระจกแผ่นนี้ไม่ได้โผล่มาอย่างไร้เหตุผล เธอคงอยู่แถวนี้ ฉันต้องหาเธอให้เจอ ฉันมองไปรอบด้านโดยไม่รู้ตัว แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย ไม่รู้เพราะอะไร ตอนที่ฉันนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้ หัวใจฉันก็เต้นรัว ราวกับมีบางอย่างที่แหลมคมกำลังทิ่มแทง อยู่ระหว่างฉันกับเธอ ทุกอย่างที่ฉันกำลังพยายามเข้าใกล้เธอ มันก็จะทิ่มแทงให้ฉันเจ็บปวด ทำไมถึงเป็นแบบนี้ โชคชะตากำลังขัดขวางฉันไม่ให้เจอเธองั้นเหรอ ไม่ ฉันไม่สนใจเรื่องไร้สาระเหล่านั้น มันมีอะไรฉันจะหยุดฉันได้ กัปตันสีหน้าดูไม่ดีเลย ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันมีลางสังหรณ์ว่าเรากำลังมาถูกทางแล้ว ไปดูที่ดาดฟ้าของตึกนี้กันเถอะ โอเค อย่าฝืนตัวเองนะกัปตัน ฉันรู้ลิต้า ฉันรู้ตัวเองดี นี้ไปไม่ได้ ตัวนี้ต้องไปที่ ขอตีมันหน่อยเถอะ นี่ไง ขอนอก quest แป๊บหนึ่ง ฮะ ฮะแค่นี้ What What the hell ทางนี้ไปตึกที่ทางไปตึกที่ถูกล็อกนะแม่กุญแจหนักดูเหมือนจะไม่ได้เปิดไม่ได้ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่มีกุญแจ ไม่เห็นจะมียามอยู่ใกล้ๆเลย ลองถามชาวบ้านแถวนี้ดูซิว่านักท่องเที่ยวจะเข้าไปได้ยังไง เอ๊ะแปลกๆนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ชอบยิ้มบอกว่ากุญแจถูกที่ ชอบคนที่ชอบโมโหเอาไปแต่คนที่ชอบโมโหบอกว่าคนที่อ่อนแอต่างหากที่เอาไปคนที่อ่อนแอบอกว่ากุญแจไม่อยู่ที่คนที่ชอบยิ้ม อย่ามาเสแสร้งต่อไปเลยคุณกุญแจถูกนายเอาเอาไปแล้วนี่ เด็กคนนั้นบอกเราแล้วว่านายเป็นนักกีฬาดูท่าทางอ่อนแอนะของนายแบบนี้คงจะแกล้งสิท่า อะไรพวกคุณมองฉันออกด้วยเหรอแค่แป๊บเดียวน้ำเสียงก็เปลี่ยนไปเลยนะทำไมนายต้องโกหกเราด้วย ฉันทำไปเพื่อปกป้องเมืองโชไก ไว้แล้วอย่าพวกคุณอย่าได้ฝันจะปล่อยปีศาจให้เป็นอิสระปีศาจนี่เหรอนายพูดถึงอะไรเรื่องไร้สาระอะไรกันเนี่ย จากตำนานบอกไว้ว่าพวกคุณ ต้องการจะเปิดประตูบานนั้นแล้วทำให้แวมไพร์ออกมาทำลายเมืองโชไกนี้ดังนั้นพวกเราจะไม่เอากุญแจให้พวกคุณหรอก เขารู้เรื่องแวมไพร์อีกแล้วเหรอ พวกเราแค่อยากจะขึ้นไปดูในตึกนั่นไม่มีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่ ใช่ถ้าเจอปัญหาแล้วก็จะรับผิดชอบเอง ไม่ได้ไม่ได้ขาดเพราะว่า อ้าอยู่ๆเขาส่งเสียงลอยแปะออกมาฉันสัมผัสถึงบางอย่างที่ปรากฏกายขึ้นนะ เมื่อหันหลังกลับไปดูก็พบปีศาจน่ากลัวกำลังจ้องมาที่เรา มีปีศาจอยู่จริงๆด้วย ก็จากคนนอก ที่ออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ดูเหมือนจะมีความลับซ่อนอยู่มากเลยทีเดียวเลยสินะ นี่คือสิ่งที่เราปีศาจกันเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่เลยนี่ สุดสุดยอด แต่ลิต้าให้ความสนใจเสียงคำรามของมันซะมากกว่ามันเหมือนกับ กำจัดคนนอก ใช่แล้วกัปตันก็ได้ยินเหมือนกันเลยสินะ ปีศาจของแกพวกนี้หรือพยายามหรือเธอพยายามหยุดไม่ให้ฉันเข้าไปทำไมกันล่ะ ฉันไม่เชื่อ ฉันว่านี่เป็นปฏิกิริยาต่อต้านจากจักรวาลฟองอากาศ เหมือนกับครั้งที่แล้วที่คุณได้พบกับโจกะเหลใช่ไหมอาจจะเป็นไปก็ได้นะ ถ้าพวกเราอยากรู้ความลับที่นี่ก็คงต้องไปต่อ ใช่แล้วงั้นนายเอากุญแจมาให้เราได้หรือยังปีศาจเมื่อกี้ถูกเราปราบปรามไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ได้ ฉันจะกุญแจทิ้งลงไปในสระน้ำทิศเหนือแล้วคุณลงไปหาเองเถอะ สระน้ำทิศเหนือกันเหรอ ใกล้ตรงนี้อะดิ ก็ยังไม่มีอะไรไอ้นี่อยู่ดีอะนะ อ๋ออ๋อฮะ เศษเสี้ยวอยู่นี่เนี่ยนะ พี่สาวเป็นคำเรียกที่แปลกจัง แต่ฉันก็ยังเรียกคุณแบบนี้ได้ถ้าคุณต้องการ ความปรารถนาของฉัน งั้นคุย คุณช่วยพาฉันออกจากที่นี่ได้ไหม ไม่เป็นไร ฉันรู้คำตอบอยู่แล้ว คุณไม่ต้องขอโทษหรอก คุณบอกว่าคุณจะเล่าเกี่ยวกับโลกภายนอกให้ฉันฟังใช่ไหม สีของเสาไฟถนน กลิ่นของสายลมยามค่ำคืน อืม ฉันอยากฟัง ฉันอยากฟังทั้งหมดเลย งั้นก็เริ่มจาก จากอะไรล่ะ โอ้ เลเวลสี่สิบ ตีกันในหากแตกกันไปข้างหนึ่งเลย โอเค เหลือแค่ที่เดียวแล้วล่ะที่เราจะต้องไปอะนะ แต่ก่อนจะไปอะ ดูข้างบนก่อนอีกทีนึง เราต้องผ่านไอ้ก้อนหินข้างล่างให้ได้ก่อน โอเค
魔法少女シーリン、出発。
มีลมพัดโชยมา สายลมที่พัดมาคราวนี้ไม่ได้พัดความรู้สึกร้อนอบอ้าวหายไป แต่กลับทำให้รู้สึกหงุดหงิดใจ ในเมื่อลมมาจากที่สูง ฉากและถนนที่คุ้นเคยไม่สามารถทำให้อารมณ์ที่แปรปรวนสงบลงได้ เมืองโชไกในวันนี้ดูแปลกไปนะ หืม แปลกยังไงอะ รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็ว อีกอย่าง เมืองโชไกนี้ก็แตกต่างไปจากความทรงจำของฉัน หรือฉันคิดไปเอง ไปเดินดูรอบๆกันเถอะ อาจจะมีเบาะแสอะไรอยู่ที่นี่ก็ได้ ตอนนั้นที่นี่แหละ มนุษย์ไม่มีสิทธิ์มาถามฉันหรอกนะ แต่ช่างเถอะ ถ้าเป็นเธอแล้วก็ มนุษย์จงบอกชื่อของคุณมา มาตกลงกันเถอะมนุษย์ ฉันจะเล่าเรื่องราวของสาวที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ให้คุณฟัง แต่ในขณะเดียวกันคุณต้องช่วยฉัน ไม่สิ ช่วยให้ความปรารถนาของฉันของเธอเป็นจริง ถ้าอย่างนั้นฉันจะบอกชื่อของเธอ ผู้เป็นตัวเอกของเรา เธอชื่อว่า เธอยังคงรอฉันอยู่ ฉันต้องหาเธอให้เจอ แต่ว่าดาดฟ้าตรงนี้ดูกว้างกว่าที่ฉันจะจำได้ การตกแต่งก็ไม่เหมือนกัน หรือว่าฉันจำผิด ถ้าอยากไปฉันจะพาไปตอนนี้เลยก็ได้นะ ถึงฉันจะมีเงินไม่เยอะ แต่ก็พอจะซื้อให้ลิ้มลองรสชาติของไอศกรีมได้ เราไปสวนสนุกโฮมุด้วยกันก็ได้ ที่ยังมีตุ๊กตาโฮมุเต็มไปหมด ค่ำคืนนี้ยังอีกคงอีกยาวไกล ฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอเอง จริงสิ คือพรุ่งนี้เรามาเจอกันที่นี่อีกนะ เรื่อง เรื่องที่คืนนี้ทำไม่ได้ เราจะค่อยทำในคืนวันพรุ่งนี้ก็ได้ คราวนี้ฉันต้องทำความปรารถนาของเธอให้ได้ ถ้ามองจากตรงนี้ก็น่าจะเป็นสวนสนุกโฮมุสินะ พอถึงตอนนั้นก็จะต้อง เดี๋ยวก่อน ทำไม เฮ้ยกัปตันหลีกเร็ว โบนี่ดึงฉันไปด้านข้าง จากนั้นมีดาบเล่มใหญ่ฟาดผ่านหน้าของฉันไป โทษทีเหม่อไปหน่อย เดี๋ยวจะพูดแล้วจัดการมาก่อนค่อยว่ากัน ใครล่ะมายุ่งในเวลานี้ โอ้
ここに集まって。やったちゃんと見てて。はっふっ。えい、後片付けはお任せください。ハッカーズタイム。目標録音。はやよ。や私に、ふん。うん。へい。ふっ。やっ。うん。ちょっと逃げないでよ。それ。ふん。
อืม ทิมแทง
逃げられないよ。ふん。このハサミで全てを切り裂いちゃう。あなたが持ってて。
จัดการยังไงก็ไม่หมดจริงๆปีศาจพวกนี้ดูจะพุ่งเข้ามาพุ่งเป้ามาที่เราเป็นพิเศษเลยนะ อืม แต่ในความทรงจำของฉันเมืองโชไกไม่น่าจะเป็นแบบนี้นี่ ทำไมถึงเชื่อว่าที่นี่คือเมืองโชไกในความทรงจำล่ะ ฉันว่าโลกนี้มันก็ไม่ปกตินะ เธอพูดถูกที่นี่มันดูไม่ปกติจริงๆอะแหละ ข่าวลือเรื่องแวมไพร์แปลกๆแต่กลับไม่เจอเบาะแสที่แท้จริง อยู่ๆก็มีปีศาจโผล่ขึ้นมาเหมือนจะขวางไม่ให้เราไปต่อ แล้วก็ดาดฟ้านี่อีก มันต่างไปจากความทรงจำของฉัน แล้วตรงที่มีแสงสีเยอะๆตรงนั้นล่ะ นั่นคือสวนสนุกคอมูเวิลด์ถ้านั่งชิงช้าสวรรค์เธออาจจะมองเห็นเรือล่องอยู่ในทะเลด้วยก็ได้นะ พรุ่งนี้ไปสวนสนุกของมูกันอีกคืนเดียวก็พอ ฉันก็ยังมี ยังมี ยังมี ยังมีเรื่องอีกมากมายที่อยากจะเล่าให้เธอฟัง ฉันจำได้ว่าถ้าได้มองจากตรงนี้ไปจะเห็นสวนสนุกของมูได้ด้วย แต่ข้อมูลที่ฉันหามามันไม่ได้บันทึกไว้ว่ามีการสร้างสวนสนุกในเมืองโชไกนะ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงชื่อแปลกๆนั่นอีก ถ้าเป็นชื่อโฮมุฉันน่าจะจำได้ กัปตันจำไม่ผิดใช่ไหม ฉันไม่น่าจะจำผิด อีกอย่างเรื่องที่ฉันรู้สึกแปลกๆก็ยังมีอีก ใช่ ฉันใช้ข้อมูลแวมไพร์เป็นเบาะแสในการตามตัวลูน่า แต่จากข้อมูลที่มีในตอนนี้ข่าวลือและเบาะแสที่เราได้ยินในเมืองโชไกไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเธอสักเท่าไหร่ เด็กผู้ชายคนที่เราเจอก่อนนี้บอกว่าปกติปีศาจพวกนั้นจะไม่โจมตีชาวบ้าน แต่เรากลับถูกปีศาจพวกนี้โจมตีถึงสองครั้งติดต่อกัน แต่คุณบอกว่านั่นเป็นปฏิกิริยาต่อต้านของจักรวาลฟอร์กาดไม่ใช่เหรอ ฉันยอมรับว่าตอนนั้นฉันคิดไม่รอบคอบ แต่พอมาคิดดูใหม่ปีศาจพวกนั้นโผล่มา มันไม่ใช่เพราะจักรวาลฟอร์กาดต่อต้านเรา แต่เหมือนมีใครจงใจวางขวางไม่ให้เราไปต่อซะมากกว่า คนคนนั้นดูเก่งดีนะ บางทีอีกฝ่ายคงเห็นเราตั้งแต่เราเข้าถึงจักรวาลฟอร์กาดแห่งนี้แล้ว ไม่แน่ ตอนนี้เราอาจจะถูกจับตาดูอยู่แล้วก็ได้ อีกฝ่ายคงจงใจปล่อยข่าวลือเรื่องแวมไพร์ออกมาเพื่อบอกกับชาวเมืองอย่าเข้าไปใกล้บางส่วนของเมืองนี้ แต่ที่นี่มันแปลกมากจักรวาลฟอร์กาดนี่ดูเหมือนไม่เชื่อเรื่องเวทมนต์แต่ฉันเซลินมองไปยังทิวทัศน์ในเมืองโชไกที่แล้วครุ่นคิดแววตาของเธอล่องลอย แต่ฉันสัมผัสได้ว่ามีพลังงานผันผวนพิเศษอยู่บนถนนบางสาย ฉันรู้สึกแบบนี้มาตลอด แต่ตั้งแต่เราออกจากภัตตาคารอาหารจนมาถึงเข้ามาในเมือง และเจอกันกับชาวเมืองเซลินความผันผวนบนถนนนั้นอยู่ทางไหน น่าจะทางนั้น ยังคงต้องไปดูกันสักหน่อย ไปกันเถอะโรสแมรี่ เฮ้ย อย่าเมอสิ โอเค โอเค พอก่อน เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ ในคลิปหน้าๆ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ เอาไว้พบกันใหม่นะ เหลืออีกตั้งสามสิบเก้าวัน แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
どうか私の願いを聞いて。光よ、輝け。の時間。うん。やあ。ちゃんと見ててね。はちょっと逃げないで。動かないでよ、バカ。